ในแต่ละปี ประเทศไทยต้องสูญเสียทรัพยากรบุคคลและค่าใช้จ่ายอันเนื่องมาจากอุบัติเหตุจราจรเป็นจำนวนมาก ไม่เว้นแม้กระทั่งในชุมชนที่ทุกวันนี้ความเจริญได้คืบคลานเข้าไปหาเพื่อการเดินทางที่ง่ายขึ้น แต่สิ่งที่ตามมาคือ ความสูญเสียบนท้องถนนอันเกิดจากความสะดวกสบายเหล่านี้
บางก็มีสี่จุดถึงแม่ อันนี้มัน มามันเสียมกระดวงเจ้าความต่างบ่ฟัง มันกระดวงจะโดดไปใจยังไปที่เกิดเอาที่เหตุใดหันมองนึง
ส่วนหนึ่งก็เกิดจากทางโค้งนั่นล่ะ มันอยากบังแหน่แม่นบ่ล่ะผู้เฒ่าย่างมา ย่างย่างมามอเตอร์ไซค์มามาบักแฮง ตำก็หงายท้องปังงางเข้าโรงบาลเกือบตาย
ขณะเดียวกันก็พบว่าอุบัติเหตุทางถนนสามารถป้องกันได้ หากมีการบริหารจัดการปัจจัยความเสี่ยงต่างๆ
เอาเจ้าสิบอกซอยๆอย่างนั้นดี ซอยบ้านซอยเมือง
ทั้งเรื่องวินัยจราจรของคน สภาพรถที่ไม่มีความพร้อมในการใช้งาน ถนนที่ไม่ได้มาตรฐาน และสภาพแวดล้อมที่เป็นอุปสรรคในการมองเห็น เหมือนอย่างที่เครือข่ายการทำงานด้านความปลอดภัยทางถนน ภายใต้โครงการกระบวนการสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยทางถนน ของนักศึกษาและชุมชนรอบมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ที่ได้พยายามผลักดันให้เกิดกระแสเพื่อสร้างรูปแบบและการจัดการที่ดีในการใช้รถใช้ถนน
ตอนแรกเลยนี่ก็คือว่าพอเราคิดโจทย์เรื่องของเอ๊ะเราจะทำงานเรื่องรณรงค์เรื่องเอ่อทำยังไงให้คนอุบลเราปลอดภัยจากอุบัติอุบัติเหตุอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยมองดูพื้นที่ว่าเอ๊ะถ้างานวิจัยที่แค่เก็บข้อมูลแล้วก็ลงลึกจำนวนมีคนเจ็บคนป่วยจำนวนเท่าไหร่สาเหตุมาจากไหนเนี่ยเราคิดว่ามีคนเก็บเยอะแล้วทีนี้เราก็เลยมาคุยกันว่าเราจะทำงานในพื้นที่แคบแต่ลงลึก นะคะเป็นงานวิจัยเชิงคุณภาพเนี่ยในเรื่องของการสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยทางถนนเนี่ย ซึ่งเราคิดว่ามันเป็นเรื่องยากในลำดับแรกนะคะว่าเอ๊ะจะทำยังไงให้คนอุบลเนี่ยปลอดภัย
งานวิจัยชิ้นนี้ไม่ใช่แค่เรื่องการเก็บข้อมูลแล้วส่งต่อให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อนำไปแก้ไขเท่านั้น หากแต่ใจความหลักอยู่ที่การสร้างวัฒนธรรมที่ดีร่วมกันทั้งคนในชุมชน คนต่างพื้นที่ ผู้นำท้องถิ่น เจ้าหน้าที่ภาครัฐ และรวมถึงสื่อมวลชน ที่จะเข้ามาร่วมมือกันในการสร้างความตื่นตัว เพื่อให้อุบัติเหตุบนท้องถนนลดน้อยลง
คืออันดับแรกของพวกเราเนี่ยงานนี้เหมือนชวนกันมาทำบุญ นะคะ ก็คือว่าเอ๊ะพื้นที่ไหนมันจะดี เราก็เลยคิดว่า เราน่าจะเอาพื้นที่ที่มันเราคุ้นชิน แล้วก็คิดว่ามันน่าจะมีโอกาสในการแก้ไข มีโครงการย่อยภายใต้ชุดนี้เนี่ยอยู่ ห้า โครงการ ซึ่งเราจะทำกับ หก อปท ก็คือเทศบาลแสนสุข อบต.ธาตุ เทศบาลศรีไคร แล้วก็มีเทศบาลคำขวาง อบต.โพใหญ่ อบต.คูเมือง หก อบท.กับ หนึ่ง มหาวิทยาลัย ก็คือมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีค่ะ
ผลงานที่เห็นชัดคือความร่วมไม้ร่วมมือของคนทุกกลุ่ม เพื่อให้ได้ข้อมูลเชิงนโยบาย รวมถึงการช่วยกันรณรงค์และกำจัดจุดเสี่ยงบนถนน ทั้งของคนในพื้นที่ เจ้าหน้าที่รัฐ และผู้ประกอบการเอกชนก็มาร่วมด้วย
เราอ่ะจะต้องลดปัญหาตรงนี้คือการทำการทำถนน หรือทำที่จอดรถให้กับผู้ที่เข้ามาจับจ่ายซื้อของ เราก็เลยเริ่มจากการวางท่อ แล้วก็จัดถนนเชื่อมระหว่างถนนของหลวงกับถนนของทางตลาด แล้วก็มีการจัดระบบการจราจรให้ดีขึ้น เราจะมีเจ้าหน้าที่การจราจรมาดูแลในช่วงที่รถติดอย่างเช่นตอนเย็น
การสร้างความปลอดภัยทางถนน คงไม่ใช่ภาระของตำรวจ และเจ้าหน้าที่ของรัฐที่เกี่ยวข้องเท่านั้น หากแต่มันคืองานของทุกคน ที่จะเข้ามาร่วมมือกัน ในการลดอุบัติเหตุ และสร้างวัฒนธรรมที่ดีบนถนน เพื่อความปลอดภัยของทุกคน